เขาพูดขนาดนี้แล้วโชว์สิล่ะ แปะ นี่พี่สองเอาจัดเปิดเพลงแหวนฟอแปะเข้าหัวกีล่ามานะ โอเค แปะ สวย
สวย
ถ้ามีอะไรอย่าทิ้งกันนะโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วอย่าทิ้งกันนะกูไปก่อนนะเอ้ยเอ้ยอึ๊บโอเค เฮียแม่งหายไปไหนป้าป้าเกิดอ่ะ
อย่าทิ้งกันแต่กูไปก่อน
ไม่ใช่ก็มันไม่ได้เล็งมึงอะมันเล็งกู กีล่าขวาเฮ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เฮ้ย ดูโคตรสวยโอ้โห
สวยสวยสวยเอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาหมดเลยแกไม่รอดแน่
อึ๊บ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย แบนมันไหมหรืออยากจะเจออีกเจอเก๊กดีดีกว่าเจอเทนนะรู้สึกเจอเทนมัน
Nothing is more important than this world.
เขาพูดขนาดนี้แล้วโชว์สิล่ะ
Love is felt,
จะรอดไหมวันเนี้ย
not seen.
อาร่าโรมิง
มันดึงได้คน
Guardian Dragon.
ลองดูครับ test test ครับ test test ครับ
ตัวบนตัวบนตามผมมาตามผมมา
บนตีอย่างแรงเลย
คีเซ็กบน คีเซ็กบนครับ
เบาจังวะ
Guardian Dragon.
อาร่ามันยืนเลี้ยงอะมันไม่ได้ไป
ไม่ได้แล้ว
น่าจะเข้าได้นะพี่
เฮ้ยหนึ่งกับสองมาเลยน้อง อืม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  กีล่าน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วป่ะอย่างเงี้ย
คีล่าจบบนนะเดี๋ยวผมไปเติมล่างวอน
เดี๋ยว
Guardian Dragon.
เอาจริงจังอะ มันหมดแล้วอะ มันกดกระโดดมาหมดแล้ว
ได้แค่สอง
ทาร่าน่ากินจัด
โอ้ยทำไมมึง
อ้าว
ชิว
ตีกูดูง่ายจังวะไอ้สัตว์เอ้ย
เมอเมอ
มึงตีแต่ละดอกโคตรแรงเลยเฮีย
เอ้ยเอาเรื่องนี้ว่ะ
โอ้ไอ้ดอกเลยหัว
ก็แม่นงี้ เวลาไม่เล่นพอเลนน่ะอันติแม่งวืดบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นไร
อันติเว้นไม่ว่าพี่ไอ้เหี้ยดอกปลาข้ามหัวคนเนี่ยอันนี้งงจริง
อ๋อเวลาเข้าไปเสียบไปใกล้ใช่ป่ะเออมันจะชอบเลยเออไม่รู้มันทำไมเอ้ยเอ้ยยังไงไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสุดยอดพี่ต๋องคนเอา
ใช่
แอะ อีเอาพี่ต๋องเอาจัด
โคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย จัดเลย
ช่วยด้วย
นี่ครับ
มาแล้ว
ครับ ปั๊บปั๊บ
โอ้โหเออแลกไปดิ
กูลำขนาดนี้มึงยังไม่ตายให้กูอีก
อดทนไว้ครับอดทนไว้ครับทุกคนเริ่มใช้อารมณ์มานะทุกคน
ผมลำไปสอง สองชุดไม่ตาย
Carving
พี่วี สวยครับ
เออ
ขนาดสองอะเมื่อกี้สามชุดไอ้เหี้ยไม่ตาย
เจ็บอยู่อะ เจ็บมากซีรีส์ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเปิดเพลงแหวนฟอแปะเอาหัว อุ้ยเหี้ยแล้ว
กีฬาเข้า
โอ้ โอเคอุ้ยเบาจังวะ
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูก
ขอบคุณครับหลวงพ่อที่เหลือไว้ให้
ไปเลยโซ่ของพี่ต๋อง
ปั๊บเยสคนเอาเฮ้ยดูดดูด
ดูด
แต่มันไม่เป็นทาร่าดิ
ที่อะไรมองไม่เห็นน่ะผมมองไม่เห็นไม่ใช่ผมมองไม่
มองไม่เห็น
ยิงไม่ได้
มันเป็นทาร่าดิถอย
บนสองบนสอง
ใช่ใช่ใช่
ผมยังไม่ได้แต่เริ่มผมออก
บนสอง
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ไอ้นี่ทีรี่มันโดนทิ้งตลอดเลยว่ะ
โลไปหนึ่ง
เหมือนจะมีโอ๊ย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  กีล่าหายไปไหนนะ
สามครับ
เนี่ยพี่ต่องดึงเอาเอาเรื่องอ่ะ
ผมสู้ผมสู้เยอะไม่ได้นะพี่ผมสู้เยอะไม่ได้
อุ้ย
ไอ้ฟ้าฟ้ามันเกิด
อ่าผมคือกูดาว
Like rivers carving canyons,
น่าจะได้ป้อมขวากระมัง
is imperceptible.
มีคีร่าอยู่ด้านขวานั่น
โอ้ยเฮีย
อ่าโชคดีแล้ว
กีฬาไปนะ
พลังแฝงแม่ง
ไม่ได้แล้วครับ
วิ่งซ้ายมาไหมวิ่งซ้ายมาไหมผมรับได้นะ
หมดแล้ว อยากได้ป้อมเมื่อกี้อุ้ยสวยจัด
เนี่ย
พี่เป็นอะไรกับมันเนี่ยดึงโดนมาตลอดเลยวะ
Power taken.
แปะแปะ ขอหน่อย เรียกคีไม่เข้าอุ้ยเอาเรื่องเอาคีล่ามานะ
ตายปะ
โอเค แปะ
โอ้กีฬาสวย
สวย
สวย
อุ้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนเด็กเหี้ยเหรอ
แพนด้ามา
อย่าพี่ตองพี่ตองถอยพี่
ฟ้าเกิดว่ะอ้าว
ไม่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 
เหี้ยแล้ว เฮ้ย
Carving canyons,
เละ
แปะแปะ
change is
กีฬาเกิด
อื
imperceptible.
มเจ็บอยู่ มันไม่น่าจะไปเอาฟ้าแล้วนะ
ซีรีส์อยู่บน
เจ็บอ่ะ
ผมตัดมาแล้ว
พี่ตองผมไม่ชอบอยู่คนเดียวพี่ รอด้วยมาแล้ว เปาะแปะไอ้คีล่าคีล่าเห็นป่ะคีล่า
เก้าวิเลยว่ะ
อุ้ยตายเธอ
ครับ
ไอสัตว์เอ้ย
หมด
ร้อย
ไปแพนด้าขวาแพนด้าขวาโอ้โห
อันนี้จะไปไหน
ยำกระหม่อม
เหยียบสวยจังนะ
คีล่าเอลซ้ายคีล่าเอลซ้ายคีล่าเอลซ้าย
มันจะล่อบัฟฟ้าเราปะเนี่ย อ๋อมันล่อแล้วล่ะ
เอาไปแล้วล่ะ
มังแหลกของเราไปแล้ว อยากได้ตรงกลางจังเลยถ้ามีอะไรอย่าทิ้งกันนะโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วอย่าทิ้งกันนะกูไปก่อนนะเอ้ยเอ้ยอึ๊บโอเค
อ่ะ สองกีฬา
เฮียแม่งหายไปเลยบัฟฟ้าเกิดอ่ะ
อย่าทิ้งกันแต่กูไปก่อนคือแล้วพี่
<laughs> ไม่ใช่
ขอ
ก็มันไม่ได้เล็งอะมันเล็งกู เจตนามันวิ่งมาตรงเลย
ไหวนะพี่
พี่ต๋องต้องโชว์แล้วพี่ช็อตนี้
มับมา มับ เนี่ย
ป้อมแตกอยู่
มีบัฟฟ้าด้วยมีบัฟฟ้าด้วยอ่ะอ่อยกล่องละกัน
เรียบร้อย ดาวอยู่
เอาซ้ายได้ไหม
I was never
พี่ต๋องพาผมไปหน่อยพี่ซ้ายมือ
ไป
โอคีล่า มับเขาให้ พอแปะ พอแปะ นี่รำคาญกาลีเหมือนกันนะเนี่ยจริง เออเออเออ
เห็นกีฬาอยู่
บอบอบอเอาบอเอา เฮ้ยคีล่ามึงห้าวจังอะ เฮ้ยมึงห้าวไป
ร้อยสี่สิบดาวพอแล้วแป๊บนึง
หืมอย่างแรงเลยวะเรียกไป
จะตายแล้วกาลีอ่ะ
แปะแปะเฮ้ยไวโอมันแรงกว่า แปะแปะ แพนด้าน่าจะอยู่ขวาขวานี่ อย่าแล้วโอ้ยโอ้ย เนี่ยคนเล่นกาลีมันยิงโดนได้ยังไงวะเวลากูเล่นกูหาไม่เคยเจอเลย อึ๊บ อึ๊บ กีล่าอยู่ตรงฟ้าฟ้า
ไม่ตาย และกูตายเองด้วย ผู้สังหารกาลีดาเมจสูง
พี่ กีล่ามันอยู่ขวามืออ่ะ โอ้โอ้ยกีล่าโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยเป็นเม็ดเลย้
โอ้ยเฮีย โอ สัตว์เอ้ย
กีล่าขวา
ไม่ไปเจอ
ตัวนี้เข้ากลาง
อึ๊บเอออึ๊บ
ดูโคตรสวยโหโห
สองสาม สี่
สวยสวยสวยเอาหมดเลย
ห้า
อึ๊บ
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เริ่มเลยตัวนึง
เอาหมดเลย
ยิงให้ผม
Surprise, motherfucker.
ได้ไหม
เฮ้ยโอ้ย ไม่มีคนบอกกูไอ้เหี้ยอ้วนนี่มาไงอะ โอ้กูก็กิ้งไปด้วยความฮึกเหิมไอ้เหี้ยพวกนี้ก็เชียร์จังเลย กูมีทุกอย่างแล้วกูก็เรียบร้อยนะครับ ฮึกเหิม
พี่ฟิกหลบอ่ะพี่
กูฟิกใส่เลยเมื่อกี้เสร็จเลยแล้วมันมาจากทางไหนเนี่ยอย่างชอบเลย
มันจ้องตูดพี่อยู่ไงจ้องมานานแล้ว
ไอ้กาลีนี่ลูดหลังทีเดียวน่าตายป่าวะ
หัวร้อนเลยวะ ได้ไงแม่งวิ่งคู่ทาร่าตัวกูไปเกาตูด
วิ สิบห้าวิครับ
คือกาลีเสือกวิ่งไวกว่าทาร่าเขากาลีเสือกวิ่งไวกว่าทาร่าเข้าใจปะอ่ะกูตายอีก
ปั๊มปั๊มจะเกิด
มีมดล่างมีมดล่าง
อ่ะ เห็นกูก่อนด้วย
เฮ้ยอ้าว เห็นได้ไงวะ
แล้วกูตาย แล้วกูตาย
มันเห็นได้ไง เราเห็นได้ไงเรา
ว่ากูเข้าพุ่มก่อนมันนะแต่มันอาจจะเช็คปกติ
โอ้ยโอ้ยคีล่าครับไปรุ่น
คือปกติ
มานี่จะไปไหน
มีตัดเลือดมีตัดเลือดมีตัดเลือดครับมีตัดเลือดครับ
มีออฟเลนกูเล่น
อึ๊บ
กีฬา
กูเป็น
โอเค
กีฬากีฬาตายสวย
ตัวนี้กูยังกดไม่ได้เลย
เนี่ยมันยิงแรงจัดเลยวะ
กดไม่ได้แบบแพ้ขาดด้วยนะไอ้สัตว์
ยิงในสัจจะ
สองโชว์เลยพี่ มาแล้ว
มาอีกแล้วครับพี่โอ้
ยับเลยสัตว์มันก็ไม่ออกของแท้
เนี่ยหมีโอ้ยโอ้ยโอ้โห มันโดนได้ยังไงครับเนี่ย ผมว่าหมีมันน่าจะมีฟิกว่ะแป๊บนึง
โอ้โหดอกใจโค้งไอ้สัส
แป๊บนึง มาอยู่มาอยู่กิด มันไม่กล้าว่ะมันนี่
Like rivers carving
มันยิงแม่นยังวะ
อุ้ยเฮียโคตรแรงเลยทีนี้
canyons,
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละเอาละไง
change is imperceptible.
ขีดที่พายเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ไม่รู้จะเล่นตรงไหนเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยไอ้ขี้เอ้ยอะไร
กีฬา
ตายไอ้สัตว์
โอเค
วัก
ปล่อยกลางนะปล่อยกลางเลยนะ
มีอยู่ล่าง
นี่ปล่อยล่างอยู่ปะวะ
Brightly.
เอ้ยทำไมยืนตรงนั้นเราหลวงพ่อ
ใช่ครับ
หลวงลุง หลวงลุงห้าวไปป่ะหลวงลุง อ๋อคีร่าอยู่ไหนอะไม่เห็นคีร่าเลยอะ
มาช่วยบน
มาอยู่ข้างบน
Never here.
คีร่าอยู่ไหนว
ล่างครับ
หน้าฟิก
ะ คีร่าอยู่ไหนวะ
ล่างครับ
หน้าฟิก
คีร่าอยู่ข้างล่างโอเค
เอ่อ
กูว่าแล้ว
โอเค ไป ขวาเข้าพอดีขวาเข้าพอดียิงฟรีอยู่
มีตัดเลือดมีตัดเลือดสวย
เฮ้ยคีร่าคีร่ามันจะลอกกูแล้ว โอเคโอ้ยยิงโคตรแรงเลย เข้าไปแล้ว โอเค วันด้ามีฟิกเปล่าวะ
Give a man a fish and
โอเคอยากไป
a man to fish and feed him for a lifetime.
เฮีย เฮีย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 พี่พี่โอ้รับทุกดอกกันนะ
ไปหากระสุนเลย
อันนี้จบไหมอ่ะถ้าจบก็ตีบ้านโอเค
ปึ๊บ ไป
จบเลยจบเลย ขออีกดาวหนึ่งนะสี่สิบพอนะ
อ่ะใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับน้องๆเพิ่งเคยเห็นอยู่ดึก ปกติดึกเล่นกับเพื่อนไงเล่นกับลูกเพจดึกไม่ไหวปวดหัว